คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณกุ้งเนี่ยเคยมาเล่าเรื่องคนสุดท้ายลูกคนกลางกับ The Ghost Radio ของเราแล้วนะครับ ครั้งนี้คุณกุ้งมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณกุ้งที่เกี่ยวกับสถานที่ที่เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่แล้วก็ต้องพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆครับจนเป็นที่มาของเรื่องนี้คุณกุ้งมาพร้อมกับเรื่องของบ้านทรงไทยเดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่6กับสายของคุณกุ้งกันเลยครับสวัสดีครับคุณกุ้ง
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะคุณแจ๊คสบายดีนะคะ
สบายดีครับผม
ค่ะ
อันนี้ไปกดโค้ดกับเขามาเนี่ย12 12
เตรียมไปแล้วค่ะ
เนี่ยไงเนี่ยเบาๆนะด้วยความเป็นห่วงนะ
ค่ะ
ไอ้เจ้าตักกี้ผมเนี่ยไอเนี่ยร้ายโอ้โหกดยับเลย
แล้วก็ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอดูโปรเจกต์ของคุณแจ็คด้วยนะคะเราเข้าฉายเมื่อไหร่เดี๋ยวไม่พลาดแน่นอนค่ะคุณแจ๊ค
นี่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่โปรเจกต์ผมนะต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ของทางค่ายหนังที่เขาติดต่อมาว่าอยากจะได้เรื่องของ
อืม อ๋อ
The Ghost Radio เนี่ยโดยครูธรเนี่ยไปสร้างเป็นหนังผมก็
ค่ะ
โอเคถ้าคุยกับทางครูธรแล้วครูธรโอเคอะไรโอเคทุกอย่างก็ลุยได้เลย
อืม ค่ะ
แต่ก็เข้าไปมีส่วนร่วม
ค่ะ ไม่พลาดแน่นอน ได้ได้ยินดีด้วยนะคะคุณแจ็ค
ครับผมขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ จ้า
มาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณกุ้งบ้านทรงไทย
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วพี่กุ้งจะมาเล่าเรื่องต่อจากเรื่องลูกคนกลางอะค่ะแต่ว่าเผอิญ
ครับ
พี่สาวกับทางบ้านขอไว้เพราะเนื่องจากว่ามันเกี่ยวข้องกับภพชาติที่ว่าเราไปทำพิธีตัดกรรมตัดอดีตชาติกันนะคะ
อืม
ก็เลยขอไม่เล่าถึงเรื่องภาคต่อของเรื่องลูกคนกลางอะค่ะ
ครับ
ก็เลยมาขอเล่าเรื่องนี้แทนดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะเรื่องนี้ก็ตอนที่ว่าพี่กุ้งยังเด็กๆอะค่ะแล้วทีนี้ คือที่บ้านนะมีด้วยกันอยู่สี่คนใช่ไหมมีคุณพ่อคุณแม่มีพี่กุ้งแล้วก็มีพี่สาว
ครับ
ตอนนั้นพ่อทำงานอยู่รัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งในลำปางอะค่ะ
ครับ
ก็เลยย้ายครอบครัวกันมาอยู่ที่ลำปางหมดเลย ค่ะทีนี้ก็เข้าไปอยู่ที่บ้าน
อืม
หลังหลังนึงอะค่ะเป็นบ้านทรงไทยเนื้อที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากค่ะ
อืม
ลักษณะของบ้านนะคะก็จะเป็นประมาณสูงประมาณสองชั้นครึ่ง ต่อได้ค่ะประมาณสองชั้นครึ่งเพราะว่าข้างล่างก็จะยกสูงมาก
ครับ
บ้านทางเหนือนะคะแล้วก็ข้างบนนะก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้าง มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ
อืม
สี่ห้อง มุมทาง โดยมุมทางขวามือค่ะจะเป็นห้องของถ้าเราหันหน้าไปทางตะวันออกนะคะจะเป็นห้องของพ่อกับห้องพระกัน
ครับ
ค่ะแล้วก็มุมทางซ้ายมือก็จะเป็น ห้องของพี่กุ้ง แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็มาเป็นห้องครัว
อืม
ค่ะส่วนตรงกลางก็จะเป็นลานกว้างๆเหมือนที่เราเห็น ในหนังไทยสมัยก่อนนะคะที่เป็นลานกว้างๆค่ะประมาณนั้น
อา ครับ
แล้วก็ข้างล่างอะค่ะเนื้อที่ก็ค่อนข้างเยอะ ค่าเช่าตอนนั้นนะคะ เจ้าของบ้านอะที่คุยกับพี่สาวอะเจ้าของบ้านเขาบอกว่า เขาคิด 2,500 แต่ครอบครัวเราเขาคิด
อืม
1,500
อืม
เขาคิดให้ราคาพิเศษ
ครับ
ค่ะเราก็ตอนนั้นที่พี่เล่าให้ที่พี่สาวเล่าให้ฟังนะคะก็ว่า ดีใจว่าเราได้ราคาพิเศษอันนี้คือที่ถามข้อมูลกับพี่นะคะ
อืม ครับ
กับพี่สาวค่ะและลักษณะของปากซอยบ้านพี่กุ้งอะค่ะข้างหน้าจะมีสถู
อืม
ปโบราณเก่าๆซึ่งสมัยเป็นสถูป
อืม
ในสมัยโบราณสมัยตอนที่มีประวัติศาสตร์อะไรกันนั่นนะคะแต่ก็จำชื่อไม่ได้ค่ะแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นตรอกเล็กๆแล้วก็มีบ้านติดๆกัน
ครับ อืม อืม
ค่ะพอเข้าไปอยู่ในคืนแรกค่ะด้วยความที่สภาพอากาศของทางเหนือค่อนข้างที่จะเย็นสบายแล้วก็เปิดหน้าต่างนอนแล้วก็หันหัวออกไปทางหน้าต่างแล้วก็เปิดหน้าต่างนอนก็ไม่ได้มีผ้าม่านไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
ก็นอนแล้วก็ทีนี้ก็แสงไฟจากข้างทางมันก็กระทบมาที่ห้องนอนของเรา
ครับ
อันนี้พอประมาณเที่ยงคืนพี่ลุงก็รู้สึกหนาว ก็เลย จะหยิบเอาผ้าห่มมาหยิบ
อืม
มาคลุมตัวนะคะ ก็เห็นเป็นเงาอยู่ปลายเท้า
ครับ
เป็นเงาผู้ชายกับผู้หญิง
อืม
ที่บอกได้ว่าเป็นเงาผู้ชายผู้หญิงเพราะว่า เงาคือมันค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นผมแบบทรงแบบคนโบราณผู้ชายอะค่ะ
อืม
แล้วก็ผู้หญิงอะจะเป็นทรงประบ่าเลย
ครับ
ค่ะ ทีนี้พี่กุ้งก็เข้าใจว่าเป็นพัดลม ก็เลยค่อยๆเอาเท้าอะค่ะโทษนะคะเอาเท้าไปเขี่ยพัดลม
อืม
พัดลมก็ไม่ขยับ
ครับ
ก็เลยว่าก็ไม่กล้าแหงนขึ้นไปข้างบนก็กลัวพี่แจ๊คกลัวว่า ถ้ามีอะไรข้างบนหน้าต่างอ่ะเขาจะชะโงกมาใส่เราหรือเปล่า
อืมอืม
ค่ะก็เลยค่อยๆเอาเท้าอะค่ะ คีบผ้าห่มแล้วก็คลุมโปง
ครับ
แล้วก็คือหลับไปยันเช้า
อืม
พอตอนเช้ามาค่ะก็มาเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็ ลืมบอกไปโทษทีนะคะตอนนั้นคือแม่กำลังท้องอ่อนด้วยค่ะ
ครับ
ก็ตอนเช้าก็บอกกับแม่ แม่ก็ไม่บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเราคงจะแบบคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็พี่สาว ก็หันไปคุยกับพี่สาว พี่สาวบอกว่าเห็นเหมือนกัน
อืม
เห็นเป็นผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันแต่ว่าแกเห็นแล้วแกก็เลยตะแคงหันหน้าหนี
ครับ
เคยไม่เรียกก็กลัวว่าพี่กุ้งอ่ะเพราะพี่กุ้งคุณกลัวผีมากก็เลยแกก็เลยกลัวว่าเราจะกลัวค่ะ ค่ะก็ผ่านไปประมาณ3-4 เดือนคุณแม่ท้องก็เริ่มใหญ่ขึ้น
อืม
ทีนี้ข้างล่างอะค่ะใต้ถุนใต้ลักษณะของข้างล่างอะค่ะมันจะเป็นใต้ถุนสูงเหมือนที่พี่กุ้งบอกที่แรกนะคะแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านล่าง
อืม ครับ
แล้วก็จะมีห้องเก็บของห้องน้ำด้านล่างพี่กุ้งไม่เคยเข้าเลยเพราะว่ามัน
อืม
กลัว มันรู้สึกเหมือนมันมืดเหมือนมีคนมองเราตลอดเวลาค่ะ
อืม ครับ
ก็เลยจะไม่เข้า แล้วทีนี้คุณแม่พ่อเขาจะเอาแคร่สมัยก่อนนะคะมาวางไว้ให้แม่นั่งหน้าบ้าน
อืม
ตรงลานข้างล่างค่ะ แม่ก็นอนตอนนั้นแม่อยู่บ้านคนเดียวเพราะลูกๆก็ไปเรียนกันหมดพ่อก็ไปทำงานนี้ค่ะ
ครับ
ก็ ประมาณบ่ายๆบ่ายสามบ่ายสี่อะค่ะแม่ก็อันนี้คือแม่เล่าให้ฟังนะคะตอนนั้นจำเริ่มจำความได้แล้ว
อืม
แม่เล่าให้ฟังว่า แม่นอนที่แคร่อยู่อะ เสียงคือบ้านทรงไทยเวลามีคนเดินนะคะมันจะดังอีทอาร์ตอีทอาร์ตใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
อืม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 
ค่ะ แล้วก็บันไดอ่ะบันไดของทั้งหมดของบ้านนะคะความที่พี่กุ้งอ่ะเป็นคนที่ชอบเล่นถัดบันไดมากับพี่สาวตั้งแต่เด็ก
ครับ
เราจะนับว่าบันไดทั้งหมดอ่ะมี13ขั้น
อืม
แม่ก็ได้ยินเสียงคนเดินบนบ้าน
อืม
แล้วก็ได้เห็นนะคะเห็นเป็นเท้าผู้หญิงอ่ะเดินขึ้นบันไดไปจนถึงบ้าน
อืม
ที่แม่ว่าเป็นเท้าผู้หญิงเพราะแม่เห็นเป็นกำไลติดข้อเท้า
ครับ
เป็นกำไลข้อเท้าเหมือนคนสมัยก่อนนะคะเหมือนนางรำเหมือนอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ชุดที่ใส่คือเป็นชุดสบายสีเขียว
อืมอืม ครับ
ค่ะแล้วก็เห็นสบายอ่ะปลิวอยู่ แล้วก็คือเดินขึ้นไปบนบ้าน
อืม
แม่ก็เลยแบบแผ่เมตตาเพราะว่าตอนนั้นคือแม่ก็ท้องประมาณ5 เดือนได้แล้วอะค่ะตอนนั้น
ครับ
ค่ะแม่ก็มาเล่าให้ฟังตอนนั้นก็ พอพ่อรู้อะค่ะพ่อก็พาครอบครัวไปทำบุญ
อืม
ก็พากันไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางค่ะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากเลยอันนี้พี่กุ้งจะไม่ขอเอ่ยชื่อนะ
ครับ ครับ
เขาจะให้เบี้ยแก้มา ถ้าคนลำปางหรือคนที่นั่นคนจะรู้จัก
อืม
เพราะวัดนี้ดังมากค่ะเขาก็ให้เบี้ยแก้มาคนละอัน
ครับ
พี่กุ้งกับครอบครัวก็เอาติดตัวกันไว้
อืม
ค่ะก็ติดตัวกันไว้จนกระทั่งผ่านไป ประมาณเดือนหรือ2 เดือนนี่แหละก็นั่งทำการบ้านปกติอะค่ะวันเสาร์ที่ทำการบ้านปกติ
อืม
ก็เห็นพ่อยืนคุยกับผู้ชายอยู่ข้างล่าง
ครับ
ซึ่งลักษณะหน้าบ้านของพี่กุ้งอะค่ะจะเห็นเป็น พอเรานั่งทำการบ้านอยู่ข้างๆที่ติดกับตรอกอะนะคะ
อืม
ติดกับไอ้ถนนข้างทางอะ
ครับ
เราจะมองเห็นศาลพระภูมิหน้าบ้านชัดเจนแล้วก็มองเห็นบริเวณหน้าบ้านชัดเจนเลย
อืม ครับ
ค่ะเราก็เห็นพ่อยืนคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง เป็นผู้ชายที่ไม่แก่มากใส่ชุดมอห้อมทางเหนือค่ะ
อา ครับ
แล้วก็ยืนคุยกันอยู่พักนึงนานมากแล้วก็บอกว่าก็เลยไปบอกแม่ใครมาหาพ่อเหรอมีใครไปคุยกับพ่อเหรอนั้นพ่อยืนคุยอยู่หน้าบ้าน
อืม
ค่ะแม่ก็เดินมาแม่ไม่เห็น
อืม
แม่ไม่เห็นว่าพ่อคุยกับใครแม่เห็นว่าพ่อยืนอยู่คนเดียว
ครับ
แต่พี่กุ้งเห็น เห็นจนก็เลยไปถามพ่อพ่อก็บอกว่า ก็ลุงแกบอกว่าลุงแกเป็นเจ้าของบ้านที่นี่
อืม
แกแค่มาดูเฉยๆว่าเราเป็นใครมาทำความรู้จัก
อืม
ค่ะแล้วเพื่อนบ้านนะคะที่เขาอยู่ละแวกนั้นน่ะอีก 2-3 วันถัดมาเขาก็มาถามแม่ว่า พ่อเราเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
ทำไมพอมาเห็นพ่อยืนอยู่คนเดียว
ครับ
แม่ก็เลยบอก สงสัยคงมาหาคงยืนดูอะไรบ่นพึมพำพึมพำอะไรประมาณนั้นละมั้งถึงแม่ก็บอกไปประมาณนั้นนะคะที่แม่
อืม ครับ
เคยเล่าให้ฟังตอนนั้นนะคะ ค่ะแล้วทีนี้
อืม
พอผ่านไปประมาณ 4-5 เดือนคุณแม่ก็จะเริ่มคลอด
ครับ
ค่ะคุณแม่ก็จะคลอดคุณแม่ก็ไปนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ2 วัน ค่ะก็ ท้องน้องก็ไม่คลอดปกติ คุณหมอก็ใช้ยาเร่งอะไรแล้วอะไรก็แล้วก็ไม่คลอดจำเป็นต้องผ่า
อืม
ค่ะก็ผ่าเสร็จแล้วเนี่ย คุณแม่ไม่ฟื้นอยู่3 วัน 3 คืน
อืม
ซึ่งตอนนั้นคุณหมอบอกว่าคุณหมอกับพ่อนะคะบอกกับพ่อกับบอกกับพี่กุ้งแล้วก็พี่สาวว่า
อืม ครับ
ต้องทำใจนะ
อืม
ทำใจแล้วนะเพราะว่าเหมือนกับว่าชีพจรเริ่มจะอ่อนลง
อืม
ก็คงจะต้องตอนนี้น้องก็คือคลอดออกมาแล้วน้องปลอดภัยแต่คุณแม่ไม่ฟื้น
อืม
ถ้าอีกวันหนึ่งถ้าคุณแม่ไม่ฟื้นก็คงจะต้องทำ CPR แล้วก็คงจะต้องปล่อยให้คุณแม่ไป
ครับ
ค่ะ คือสมัยก่อนนะ การสื่อสารนะค่อนข้างที่จะลำบากมาก
อืม
พ่อก็ใช้วิธีการโทรที่ว่าต้องไปโทรแบบตั้งโต๊ะนาทีละ3 บาทนะคะ
ครับ
โทรไปหาญาติที่บ้านที่ต่างจังหวัดแล้วก็โทรหาหมอธรรมที่บ้านที่ชัยนาท ก็ปรึกษากับหมอธรรมแล้วปรึกษากับญาติ ญาติก็ไปหาหมอธรรมหมอธรรมก็บอกว่ามันมีอะไรไม่รู้มันไม่ถูกโฉลกกันที่บ้านมันอะไรไม่รู้
อืมอืม
แกก็เลยให้น้ำมนต์มาแล้วก็ฝากกับญาติมา
อืม
ก็ให้มาทำพิธีโดยที่ว่า ตอนนั้นเรารู้สึกว่าคุณพ่อจะเข้าไปได้คนเดียวในห้อง ICU อะค่ะก็เลยขอพยาบาลให้เข้าไป คือขอเป็นน้ำมนต์เนี่ยหยดใส่ปากให้แม่
อืม
ค่ะแล้วก็ให้พ่อตั้งจิตถึงหมอธรรม
ครับ
แล้วก็ขอว่าเนี่ยให้แม่ฟื้น ก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งอะค่ะคือเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะพี่แจ๊คเราไม่มีวิธีไหนแล้วอะ
อืม
เราก็ต้องพึ่งวิธีนี้อะค่ะก็ผ่านไปวันหนึ่ง แม่ฟื้นค่ะ
อืมอืม
แม่ฟื้นออกมาฟื้นมาเป็นปกติทุกอย่างแม่บอกไม่มีอาการอะไรเลยรู้แต่ว่า ผ่าแล้วก็คือสลบไปแล้วแม่ไม่รู้ว่าตัวเองอะ หลับเป็น3 วัน 3 คืนไม่รู้เลย
ครับ
ตอนนั้นญาติคือทำใจหมดแล้วทุกคนคือเตรียมลูกเตรียมอะไรหมดแล้ว
อืม
ค่ะ ก็พอคุณแม่พักฟื้นอะไรมาก็พอกลับมาบ้านคืนแรก
ครับ
แล้วบ้านคืนแรก เหมือนที่พี่อุ้มบอกว่าอากาศทางเหนือมันค่อนข้างจะเย็นสบายใช่ไหมคะพ่อก็จะเปิดหน้าต่างไว้เพื่อให้ลมมันโกรกความที่คุณพ่อพ่อกลัวว่าแม่กับน้องจะร้อน
อืม ครับ
ค่ะแล้วข้างๆก็จะเป็น ห้องพระ พ่อก็จะสวดมนต์ของแกทุกคืนประมาณเที่ยงคืนแกก็จะเข้าไปสวดมนต์ห้องพระทุกคืน ทีนี้แกได้กลิ่นเหม็นสาบ
อืม
เหม็นสาบเหม็นสาง แกก็เลยไปดูที่หน้าต่างหนึ่งที่แกเห็นเป็นผู้หญิงอะค่ะ
ครับ
ลอยอยู่ที่หน้าต่าง และก็เลียปากแล้วก็มองมาทางแม่
อืม อืม
มองมาทางน้อง
ลอยอยู่ที่หน้าต่างนอกหน้าต่างแล้วก็เลียปากด้วยเหมือนจะกินอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ย อืม
แล้วพอพ่อเห็นแบบนั้นอะพ่อก็เลยถือเบี้ยแก้ไป
อืม
แล้วก็เข้าไปในห้องเพราะว่าห้องมันติดกันนะคะพี่แจ๊ค
ครับครับ
พ่อมันแกก็เลยถือเบี้ยแก้ไปแล้วเข้าไปในห้องพอผู้หญิงคนนั้นนะคะเห็น
อ่า
แกก็คือเขาก็ลอยไปเลย
อ่า อ่า
ลอยไปเลยแล้วตอนนั้นนะคะคือมารู้จากที่พ่อกับแม่เล่าให้ฟังทีหลังว่า ตอนนั้นมันมีกระแสว่าทางหลังบ้านอ่ะเขาคือคนทางเหนือเหมือนที่เรารู้ว่าทางเหนือเขาจะมี ผีกะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าอ่า
ใช่ก็คือจะรู้ว่าทางแถวหลังบ้านอ่ะเขาล่ำลือกันคือเพื่อนบ้านเขาจะคุยกันตามภาษาคนบ้านๆนะคะเขาคุยกันว่าบ้านนี้เป็นหน้าบ้านนี้เป็นหน้าอะไรบ้านนี้เลี้ยงผีบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ของคนทางเหนือค่ะ เราไม่เคยเชื่อนะคะพี่แจ๊คจนกระทั่งมาเจอกับวันที่คุณพ่อเจอวันที่น้องมาบ้านวันแรกค่ะ
อืม
ตั้งแต่นั้นมาพ่อไม่เคยเปิดหน้าต่างอีกเลย
ครับ
แล้วก็เอาเบี้ยแก้ไว้ในห้องนอนอันนึง
อืม
คือพ่อบอกว่าอาราธนาไว้ในห้องนอนอันนึงเลย
ครับ
ติดตัวไว้เลย ค่ะพอผ่านมาได้ประมาณ 2-3 เดือนแม่ก็เริ่มแข็งแรงขึ้น
อืม อืม
ก็กะว่าพอเริ่มแข็งแรงก็จะไปกลับไปบ้านที่ชัยนาทเพื่อจะไปหาหมอธรรม
ครับ
ไปดูอาการของแม่กับน้องอย่างเงี้ยไม่ทันค่ะพี่แจ๊ค
อืม
พ่อเกิดอุบัติเหตุรถเครนคว่ำ
อืม
ที่ทำงาน
ครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะ คนที่ทำงานบอกว่าพ่อเราตายแน่
อืม
ไม่รอดแน่เพราะว่าคว่ำคือทับมาเลยทับคนมาเลยแล้วเลือดออกเยอะมาก
ครับ ครับ
ก็พากันไปโรงพยาบาลเชียงใหม่พี่กุ้งกับแม่
อืม
ตามไปดูที่เกิดเหตุที่พ่อทำงานนะคะ
อืม อืม
เขาสันนิษฐานว่าดินยุบ แต่ที่ไปเห็นน่ะดินไม่ยุบแม่ไว้
สันนิษฐานว่าอะไรนะครับ
ดินมันยุบค่ะ
อ๋อดินมันยุบอืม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 
แต่ว่าที่พี่กุ้งกับแม่ไปเห็น ค่ะคือดินปกตินะคะไม่ได้ยุบ
อ่า อ่า
และรถเครนคือคว่ำทับ พ่อไปเลยแล้วตอนนั้นน่ะคือพ่อโรงพยาบาลลำปางเขาไม่รับแล้วค่ะ
อ่า ครับ
เขาส่งไปที่เชียงใหม่เพราะอาการพ่อหนักมาก
อืม
ค่ะ ก็ตามกันไปที่พอเราไปดูที่เกิดเหตุแล้วอะเราก็กับแม่ก็ใจเสียแล้วอะค่ะ3 คน 4 คนแม่ลูกก็ใจเสียแล้วก็พากันไปดูที่โรงพยาบาลเชียงใหม่โดยที่มีเพื่อนพ่อค่ะเป็นคนพาไป
อืม ครับ
ค่ะเขาก็หมอก็บอกว่าไม่ถึงแก่ชีวิตนะ โชคดีที่คุณพ่อไม่ถึงแก่ชีวิตแค่เป็นเหมือนกับหลังเดาะ
อืม อืม
แค่นั้น ค่ะ
ครับ
จนไปปรึกษากับหมอธรรมที่บ้าน คือพอพ่อเริ่มอาการดีขึ้นนะคะก็ปรึกษากับหมอธรรมที่บ้าน หมอธรรมบอกว่ามันมีอะไรสักอย่างที่บ้านที่มันไม่ถูกโฉลกกับบ้าน
อ่า
ก็เลยมารู้ทีหลังกับจากที่พ่อจากที่ย้ายบ้านกันเสร็จแล้วอะค่ะพ่อก็เลยเล่าให้ฟังมันเป็นเหมือนตะกรุดที่เขาไม่ถูกโฉลกกับที่บ้านเขาอะค่ะ
ครับ ตะกรุดยังไงนะฮะ
มันเป็นตะกรุดอะไรไม่รู้ที่พ่อบูชามาจากไหนไม่รู้อะค่ะ
อ่า
มันไม่ถูกกับบ้าน มันเลยทำให้ขัดมันทำให้ขัดกันทำให้ติดขัดกันจนหมอธรรมเขาบอกว่าถ้าไม่ย้ายคือจะต้องเสียของรักแน่นอน
อ่า อ่า อืมหมายถึงว่าที่หมอทำทักว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกกับบ้านเนี่ยหมายถึงตะกรุด ทำไมถึงคิดว่าเป็นตะกรุดนะฮะ
คือหมอธรรมบอกว่ามันมีของอะไรสักอย่างอะที่มัน
อ่า ใช่
ที่ ค่ะแล้วพ่อคือพ่อแกก็พยายามไล่มาทุกอย่างว่าในบ้านมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างก็คุยกับหมอธรรมจนมาเจอตะกรุด
ครับ อ่า อ่า
ที่
อ่า
ไม่รู้นะคะพี่กุ้งไม่รู้ว่าพ่อไปอาราธนามาจากไหน
อ่า
อันนี้คือพ่อมาเล่าให้ฟังหลังจากที่เราย้ายบ้านกันแล้ว
อ่า ครับ
ค่ะหมอธรรมบอกว่านั่นแหละมันไม่ถูกกัน
อื
มันไม่ถูกโฉลกกับบ้าน
มก็คือไล่ของทุกอย่างที่มีจนผลสุดท้ายเนี่ยหยิบตะกรุดนี้ขึ้นมาหมอธรรมก็บอกอันเนี้ยไม่ถูกโฉลก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
เหมือนกับว่า คือพี่กุ้งก็ไม่รู้ว่าพ่อไปบูชามาจากไหน
อ่าอ่าครับ
แต่ว่าบ้านเขาก็คือ พี่กุ้งก็ไม่เข้าใจนะคะตอนนั้นว่ามันไม่ถูกโฉลกอะไรยังไง
อืม อืมอืม
ก็ไม่ได้ถามพ่อ
ครับ
ก็พอจากนั้นก็คือก็ย้ายบ้านกันมาอีกหลังหนึ่ง
อืม
ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะเนื้อเรื่องก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับ คือโอ้โหจะบอกว่าแค่ตะกรุดไม่ถูกโฉลกกับบ้านเหรอ มันต้องดู บ้านก่อนโอเคบ้านเก่าแก่แบบนั้นเนี่ย เราปฏิเสธกันไม่ได้พี่กุ้งคุณผู้ชมผู้ฟังมีอยู่แล้ว ถูกป่ะ
ค่ะ
เออ
ใช่
สิ่งที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาอยู่มานานขนาดไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ที่แน่ๆเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของผู้หญิง
ค่ะ
ผู้หญิงชุดไทยสบายเขียว
ค่ะ
คงจะหนีไม่พ้น เจ้าที่เจ้าทาง
อืมอ๋อแล้วพี่กุ้งลืมบอก
อะไรบางอย่างที่อยู่ในบ้านอ่ะ
พี่กุ้งลืมบอกอย่างหนึ่งค่ะปกติอะเราเวลาเราย้ายไปที่บ้านไหนอะพ่อจะเป็นคนที่ทำบุญบ้านตลอด
อ่าอ่า ครับ
แต่ว่าย้ายไปอยู่บ้านหลังนั้นอะเราไม่ได้มีเวลาทำบุญบ้านเลยเกิดนู่นเกิดนี่ตลอดเกิดนั่นเกิดนี่ตลอดถึงไม่ทำบุญบ้านกันเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ช่วงกลางคืนน่ะเราจะได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอะไรตลอดเลยเราเข้าใจว่าพ่ออะคือพ่อจะชอบออกมา
อืม
สวดมนต์เข้าห้องพระตอนเที่ยงคืน
อืม
เนาะแล้วก็ห้องน้ำมันอยู่ต่อจากห้องพี่กุ้งอะค่ะก็เลยเข้าใจว่าพ่อเป็นคน เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านอะไรประมาณนั้นค่ะแต่จริงๆไม่ใช่พ่อ
อืม
ไม่มีใครออกมาเดิน
อืม
ค่ะ
อืมมีคนถามว่าคุณพ่อคุยกับใคร
ไม่ทราบค่ะ ไม่ทุกวันนี้ก็พี่กุ้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนนั้นเป็นใคร แต่พ่อบอกกับพี่กุ้งว่าคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของที่
อื ม แล้วคุยว่ายังไงก็ไม่รู้คุยแค่รู้ว่าคนเนี้ยเขาเหมือนเขามาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของที่เจ้าของบ้านแค่นั้นเองคุณพ่อบอกแค่นั้นถูกไหมฮะ
แล้วก็มีแค่ ไม่รู้ ใช่ค่ะ
อืมอืม
พอพี่กุ้งอยู่บนบ้านพี่กุ้งมีพี่กุ้งคนเดียวที่ว่าเห็นพ่อยืนคุยกับผู้ชายคนนั้น
อืม ครับ
แล้วเขาก็ยืนคุยกันอยู่แล้วพ่อก็บอกแค่นั้นไม่ได้บอกอะไรพี่กุ้งเลย
อืม โอ้โห
ค่ะ
เฮ้ยพูดยากนะเรื่องพวกนี้คือผมกำลังมองความด้วยความคิดเห็นส่วนตัวว่าเกี่ยวกับของเหรอ หรือมันเกี่ยวกับคน หรือมัน
อืม
อะไรมันพูดยากไงมันเป็นไปได้หลายทางมากแต่ในเมื่อ
ค่ะ
หมอธรรมคนที่เขามีความรู้ทางด้านนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีของบางอย่างที่ไม่ถูกกับบ้านในที่นี้คือ สิ่งที่อยู่ในบ้านอาจจะไม่ชอบ
อืม
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกับสิ่งนี้ไป เบียดเบียนไปกดขี่ไปกดเขาไว้เขาอาจจะมี ความที่มันไม่ชอบของสิ่งนี้อยู่ก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนที่มาอยู่ในบ้านนี้หมายถึงว่าครอบครัวของพี่กุ้งอ่ะอยู่แบบไม่สบาย
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
อาจเป็นไปได้ค่ะ
อ๋อนะ เอาทั้งหมดเลยมันอาจจะเป็นเรื่องของบ้านเลือกคนเราอาจจะไม่ถูกโฉลกกับบ้านหลังนี้ก็ได้ไงถูกไหม
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่อย่างน้อยออกมาแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหมายถึงว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีค่ะก็อยู่
อืม
ปกติเลยอยู่บ้านหลังใหม่เกือบ10 กว่าปีได้อะค่ะ
เออ เอาจริงๆป่ะบ้านทรงไทยอ่ะยังไงก็น่ากลัว
ค่ะ
ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมนะบางคนอาจจะชอบ
อุ๊ยน่ากลัวมากค่ะพี่แจ๊ค น่ากลัวจริงๆค่ะ
มันมีคนชอบ
น่ากลัวจริงๆค่ะ
มันมีคนชอบก็มีคนชอบแบบโหต้องบ้านทรงไทยเพราะว่าอยู่แล้วเนี่ยคือบ้านทรงไทยที่เขาออกแบบมาเนี่ยเขาออกแบบมา
ค่ะ
แบบเก่งชาญฉลาดมากคือตรงกลางจะโล่งแล้วก็จะมีบ้านมีห้องอยู่รอบๆแล้วก็จะมีหน้าต่างมีประตูอะไรที่มันเปิดเวลามันเปิดพร้อมกันหมดอะลมมันจะเข้ามาแล้วข้างในบ้านจะเย็นมากบ้านทรงไทย
อืมใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เออนะแต่
ก็
ส่วนมากมันก็จะเป็นบ้านที่ปลูกมานาน อยู่มานานตั้งแต่ยุคสมัยไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีประวัติความเป็นมาบ้างแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็เจ้าของบ้านก็ยังลดราคาให้ต้อง1,000เลยพี่แจ๊ค
อืม อ่านะฮะ โอเคได้ครับพี่กุ้งนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของบ้านทรงไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะขอบพระคุณมากๆครับที่โทรมาเล่าเรื่องนี้
ขอบคุณมากค่ะพี่แจ๊ค
ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android